สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับพระธรรมนำชีวิตอีกครั้งนะครับ เราจะเคยอยู่ในพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่ปลอดภัยหรือ Safe Zone เป็นพื้นที่ที่ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องเผชิญอะไรใหม่ๆ ชีวิตก็ดูสงบดี แต่พื้นที่นั้นมักไม่ก่อให้เกิดการเติบโต หรือทำให้เห็นฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ไม่ชัดเจนนะครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ยี่สิบสองข้อห้า แล้วผู้เผยพระวจนะกาดพูดกับดาวิดว่า ท่านอย่าอยู่ในที่กำบังเข้มแข็งนี้เลย จงเข้าไปในแผ่นดินยูดาห์เถิด ดาวิดก็ไปไม่อยู่ในป่าเฮเรต พี่น้องครับ พระเจ้าใช้ผู้เผยพระวจนะกาดเรียกให้ดาวิดออกจากที่หลบซ่อน แม้ว่าการออกมาจะเสี่ยงต่อชีวิต แต่เพราะที่หลบซ่อนนั้นไม่ใช่ที่พระเจ้าต้องการให้เขาอยู่ตลอดไป พี่น้องครับ พื้นที่แห่งความปลอดภัยอาจจะกลายเป็นพื้นที่แห่งความเฉื่อยชา และการหลีกเลี่ยงพระประสงค์ของพระเจ้า หากเราไม่ยอมก้าวออกมา เราจะไม่มีวันเห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ และเราจะพลาดโอกาสในการเป็นพรต่อผู้อื่นครับ พระธรรมสองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้า แต่พระองค์ตรัสกับข้าพเจ้าแล้วว่า การมีพระคุณของเราก็พอเพียงกับเจ้า เพราะว่าความอ่อนแอมีที่ไหน ฤทธานุภาพของเราก็ปรากฏเต็มที่ที่นั่น เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจะอวดบรรดาความอ่อนแอของพระเจ้ามากขึ้นด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อว่าฤทธานุภาพของพระคริสต์จะอยู่ในข้าพเจ้า พี่น้องครับ บางครั้งการเชื่อฟังคือการออกจากพื้นที่ที่ดูปลอดภัย เพื่อเข้าไปสู่ที่ที่พระเจ้าทรงทำสิ่งยิ่งใหญ่ พระเจ้าไม่ได้เรียกเราให้อยู่ในพื้นที่ปลอดภัย แต่ทรงเรียกเราให้อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ บางครั้งพระเจ้าเรียกเราด้วยสถานการณ์ที่น่ากลัว จนเราต้องยอมรับว่าเราผ่านไม่ได้ เพื่อเราจะก้าวตามพระประสงค์ด้วยการพึ่งพาความยิ่งใหญ่ความสุดยอด และเมื่อสิ่งเหล่านั้นสำเร็จเราจะรู้เลยนะครับว่าไม่ใช่เรา แต่เป็นพระเจ้าผู้สถิตอยู่ในเรา พี่น้องครับให้อธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงแข็งแกร่ง ไม่มีอะไรที่พระเจ้าทำไม่ได้ ขอพระทรงโปรดเมตตาให้กำลังเรา ที่เราจะกล้าก้าวออกจากพื้นที่ปลอดภัย อาจจะมีพื้นที่แห่งความกลัว แต่ตรงนั้นให้เราพึ่งพาพระเจ้า และรู้ว่าพระองค์ทรงเข้มแข็ง และสามารถทำได้ทุกสิ่ง ขอพระเจ้าเมตตาเราจะกล้าหาญที่จะเชื่อฟังพระองค์แม้ว่าจะไม่เห็นทางข้างหน้า ขอพระเจ้านำให้หัวใจของเราจะไม่หวั่นไหวต่อความไม่แน่นอน แต่ขอพระเจ้าเมตตาเราที่เราจะไว้ต่อการทรงนำของพระองค์ไว้ต่อเสียงของพระองค์ และขอให้หัวใจของเราจะเชื่อฟังพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราจะก้าวออกจากรูปแบบเดิมๆ ที่เราสบายๆและเฉื่อยชา ขอพระเจ้านำให้เราตื่นเต้นกับประสบการณ์ใหม่ๆนั้น เมื่อเราก้าวออกมา ขอพระเจ้าเมตตาที่จะนำให้เราเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่อยากจะก้าวต่อเดินต่อไป เพื่อเราจะเป็นที่โปรดปรานของพระองค์ และเพื่อเราจะตอบสนองต่อพระทัยของพระองค์ และเราจะเป็นพรต่อผู้คนรอบตัวเราต่อไป ขอพระเจ้าเมตตาเราเป็นเจ้าค่ะที่ฐานทูลขอพระองค์และขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับพระธรรมนำชีวิต โดยผมวุฒิวงศ์สรรเสริญครับ